คราวนี้สหรัฐอเมริกาอ่อนค่าทำให้ทางเงินไทยเนี่ยแข็งค่ามากขึ้น นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ต้องยอมรับนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังถูกตอบโต้ด้วยสงครามเศรษฐกิจนะครับการส่งสัญญาณด้วยการโจมตียกเลิกเล่นงาน TikTok ซึ่งส่งสัญญาณเล่นงานจีน นะครับซึ่งมีอย่างน้อย4ประเทศ ส่งสัญญาณเล่นงานแอปพลิเคชัน TikTok ของจีนไปแล้วนั่นหมายความว่าฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเปิดเกมอย่างหนัก เพื่อที่จะเล่นงานจีนและรัสเซียเป็นสำคัญ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในสตูดิโอกัน วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นเรื่องราวในสหรัฐอเมริกาที่กำลังวุ่นวายมีการแจ้งข้อกล่าวหาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในยูเครน ตอนนี้ก็ต้องรีบเติมแล้วน้ำมันก็ปรากฏว่าพุ่งขึ้น5ดอลลาร์สหรัฐนะครับหลัง OPEC Plus ลดกำลังการผลิตทองขึ้นเหนือ 2,000 ดอลลาร์สหรัฐหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดผสมผสาน ราคาน้ำมันขยับขึ้น 6% นะฮะหลังจากที่เมื่อวานก็ขึ้นมารอบหนึ่งนะครับหลังจากที่ OPEC สร้างความหวาดระแวง นะครับแก่ตลาดด้วยการปรับขึ้นนะด้วยการลดกำลังการผลิตเพิ่มเติมก่อความกังวลเกี่ยวกับอุปทานการตึงตัวปัจจัยดังกล่าวช่วยหนุนหุ้นกลุ่มพลังงานพยุงวอลล์สตรีทปิดผสมผสาน ขณะที่ทองคำก็ดีดตัวนะครับเหนือ 2,000 ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ในขณะที่ ประธานรัฐสภาของสหรัฐอเมริกายันเดินหน้าพบไต้หวันนะครับ แต่โดนจีนกำลังเล่นกับไฟนะ เควิน แมคคาร์ธีประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาจากรีพับลิกันนะครับยืนยันว่าเขาจะพบกับประธานาธิบดีไช่อินเหวิน ของไต้หวันในแคลิฟอร์เนียเพิกเฉยต่อเสียงเตือนอันน่ากลัวจากจีนที่ขู่ว่าเขากำลังเล่นกับไฟ นะฮะซึ่งสิ่งนี้ก็กำลังเกิดขึ้นนะและเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สื่อตะวันตกวิเคราะห์เรื่องของจีนเตือนสหรัฐอเมริกาพบไช่อินเหวิน ไม่ ส่งเสริมสันติภาพทำให้คนจีนยิ่งต่อต้านอเมริกัน นะครับ จีนฝากคำเตือนไปถึงเควินแมคคาร์ธีประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาว่าอย่าได้ทำผิดร้ายแรงซ้ำสองด้วยการพบกับประธานาธิบดีไช่อินเหวินของไต้หวัน ระบุไม่ได้ส่งเสริมสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคแต่ยิ่งทำให้คนจีนผนึกกำลังต่อต้าน สหรัฐอเมริกานะเพิ่มมากขึ้นนะจนจีนฉลาดขึ้นแล้วนะว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาใช้หลักการแบ่งแยกและปกครอง ในขณะที่รัสเซีย สยบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นเป็นประธานขออภัยขึ้นเป็นประธานคณะมนตรี UN ยันใช้ตำแหน่ง ในการทำงานปกติไม่ทำการ ปกป้องการรุกรานยูเครนนะครับรัสเซียปกป้องตัวเองจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นชุดๆต่อกรณีที่พวกเขาก้าวขึ้นเป็นประธาน หมุนเวียนของคณะความมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติสำหรับเดือนเมษายนยืนยันจะไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ โดยมิชอบในการปกป้องปฏิบัติการรุกรานยูเครนที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ ในขณะที่คว่ำบาตรเข้าตัวฮะปรากฏว่าชี้เศรษฐกิจฝรั่งเศสส่อพังครืน นะครับเองไม่ใช่รัสเซียนะครับหลังกลุ่ม OPEC Plus กำลังเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมัน ข้อตกลงใหม่ของ OPEC Plus ในการปรับลดกำลังการผลิตเพิ่มเติมก่อความเสียหายครั้งใหม่ แก่เศรษฐกิจฝรั่งเศสและก่อปัญหาปวดหัวแก่บรูโน เรเมนะครับรัฐมนตรีคลังจากมุมมองของเฟอริยองนะครับลีฟิตโปหัวหน้าฝ่ายขวาพรรครักชาติ นะครับซึ่งฟิลิปโปเขียนบน Twitter ว่า บรูโน เรแมซึ่งตั้งใจจะทำให้เศรษฐกิจรัสเซียล่มสลายถูกตบหน้าฉาดใหญ่ อีกครั้งนักการเมืองรายนี้แสดงถึงข้อตกลงที่เปิดตัวในกลุ่มผลิตน้ำมันรายใหญ่ของโลกในนั้นก็รวมถึงรัสเซียซาอุดิอาระเบียอิรักคูเวต สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับในการลดกำลังการผลิตนะฮะ 1.15 ล้านบาร์เรลต่อวันนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงสิ้นปี 2023 แน่นอนฮะจะทำให้เศรษฐกิจของยุโรปพังมากขึ้นโดยเฉพาะเยอรมนี ในขณะที่หนุ่มจีนจีบสาวมุสลิมไม่ติดนะฮะตามตื้อไม่หยุดแถมส่งเนื้อหมูไปแกล้งที่พัก <coughs> นักศึกษาจีนรายหนึ่งในอังกฤษหมกมุ่นกับผู้หญิงมุสลิมรายหนึ่งจนเหมือนกับคนบ้าส่งเนื้อหมูไปแกล้งฝ่ายหญิงและตามราวีเธอไม่เลิก จนไม่กล้าออกจากที่พักหลังจากที่ สาวเจ้าปฏิเสธ รับรัก สุดท้ายเรื่องถึงศาลและลงเอยด้วยการ ที่เขาถูกเนรเทศกลับออกนอกประเทศ เลยทีเดียวในขณะที่ลูกชายของทรัมป์นะครับเหน็บประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนบอกว่าดาราค่าทัวร์แพงที่สุดในโลกนะครับโกยเงินช่วยเหลือหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนอดีตนักแสดงนะฮะตลกที่ก้าวขึ้นเป็นมาเป็นนักแสดงที่มี ค่าตอบแทนสูงที่สุด สำหรับปี 2022 โดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์เขียนติดตลก เชิงเหน็บแนมบนอินสตาแกรมนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ทั้งตัวของทรัมป์เองและลูกชายต่างวิพากษ์วิจารณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เกี่ยวกับปริมาณการช่วยเหลือนะฮะมหาศาลที่อเมริกันมอบให้แก่รัฐบาลของเซเลนสกี้ในขณะที่แฟนคลับของทรัมป์นะครับก็แน่นผลสำรวจ คะแนนนิยมของทรัมป์พุ่งนะครับมากกว่าเดิมแม้ถูกฟ้องคดีอาญาปมจ่ายเงินปิดปากดาราหนังโป๊ ผลสำรวจรอยเตอร์นะครับอินซอนนะฮะเผยอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกามีคะแนนนิยมพุ่งแซงหน้าคู่แข่งอื่นๆที่หวังเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันชิงตำแหน่ง ประธานาธิบดีในปี 2024 แม้ว่าเจ้าตัวจะถูกฟ้องคดีอาญาหลายกระทงและต้องไปขึ้นศาลที่นิวยอร์กในวันที่ 4 เมษายนก็ตาม ผลสำรวจความคิดเห็นซึ่งเผยแพร่นะครับพบว่าชาวอเมริกันซึ่งเป็นฐานเสียงรีพับลิกัน 48% ต้องการให้ทรัมป์ได้เป็นผู้แทนพรรคเพิ่มขึ้นจาก 44% ในผลการสำรวจนะครับเมื่อวันที่ 14 ถึง 20 มีนาคม รอน ดีเซนเชินผู้ว่าการรัฐ ฟลอริดาซึ่งตัวเต็งเป็นอันดับ 2 คะแนนนิยมร่วงไปอยู่ที่ประมาณ 19% จากที่เคยพุ่งไปถึงระดับ 30% เมื่อเดือนมีนาคมขณะที่คู่แข่งคนอื่นๆล้วนมีคะแนนอยู่ในระดับตัวเลขเดียวกันทั้งสิ้น ในขณะที่นักสิทธิมนุษยชนเฮมาเลเซียยกเลิก โทษประหารชีวิตสถานเดียวสำหรับความผิดอาญาร้ายแรง สภานะครับมาเลเซียผ่านร่างปฏิรูปกฎหมายยกเลิกโทษประหารชีวิตสถานเดียว สำหรับ ความผิดร้ายแรงนะครับด้านอาญารวมถึงลดความผิดต่างๆที่จะมีโทษถึงประหารชีวิตและยกเลิกโทษจำคุกตลอดอายุไขนะครับในการเคลื่อนไหวเรียกเสียงชื่นชมจากองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนนะครับรัฐบาลมาเลเซียได้ผ่านร่างกฎหมายให้ผู้พิพากษาสามารถใช้ดุลพินิจในการสั่งลงโทษผู้กระทำความผิดด้วยการเฆี่ยนหรือจำคุก 30-40 ปี แทนการประหารชีวิตสถานเดียวสำหรับความผิดอาญาร้ายแรง 11 ประเภทนะครับได้แก่ฆาตกรรมก่อการร้ายรวมถึงการยกเลิกโทษจำคุกตลอดอายุไขของผู้กระทำความผิด สำหรับโทษจำคุกตลอดชีวิตซึ่งกฎหมายมาเลเซียกำหนดระยะเวลาการตายตัวไว้ 30 ปียังคงมีผลบังคับใช้อยู่กฎหมายฉบับใหม่ของมาเลเซียยังกำหนดไม่ให้ มีการลงโทษประหารชีวิตสำหรับความผิดทางอาญาซึ่งไม่ได้ก่อให้เกิดการเสียชีวิตเช่นการลักลอบขนอาวุธหรือ ลักพาตัวเป็นต้น นะครับในขณะที่มีการแฉรัสเซียก็ยึดหนังสือเดินทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะครับผู้บริหารรัฐวิสาหกิจวันแปรพักหนีไปยังต่างประเทศ หน่วยงานความมั่นคงของรัสเซียยึดหนังสือเดินทางของเจ้าที่ระดับสูงและผู้บริหารรัฐวิสาหกิจเพื่อป้องกันไม่ให้คนเหล่านี้คิดแปรพักและหนีไปต่างประเทศตามรายงานของหนังสือพิมพ์ Financial Times นะครับซึ่งก็ปรากฏว่ารายงานนี้เครมลินและหน่วยความมั่นคงมีความกังวลว่าเจ้าที่บางคนคิดหลบหนีเนื่องจากไม่เห็นด้วยกับประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินทำสงครามรุกรานหรือไม่ก็กลัวติดร่างแหคว่ำบาตรจนไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติสุขได้ซึ่ง Financial Times นะครับได้อ้าง แหล่งข่าวด้านความมั่นคงของรัสเซียขอให้เจ้าที่ระดับอีลิทนะฮะเหล่านี้ส่งมอบหนังสือเดินทางซึ่งถือเป็นแนวปฏิบัติยุคสหภาพโซเวียตที่ถูกนำกลับมาใช้ฮะสำหรับ Financial Times ก็นักข่าวก็โดน รัสเซียทำการจับกุมในข้อหาการเป็นสายลับนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งรถไฟตกรางในเนเธอร์แลนด์นะครับเพราะพุ่งชนรถเครนปรากฏว่ามีคนตาย1ได้รับบาดเจ็บเพียบเลยทีเดียว รถไฟโดยสารตกรางในเนเธอร์แลนด์จนโบกี้รถไฟ รางหลายตู้เกิดไฟไหม้ตายอย่างน้อย1ศพเจ็บอื้อ เป็นเพราะพุ่งชนเครนขณะที่เจ้าที่เร่งทำการสอบสวนด้านอุบัติเหตุ ในขณะที่รถไฟตกรางในเนเธอร์แลนด์เนี่ยปรากฏว่าตอนนี้ก็ยอดมีคนเสียชีวิต1รายแล้วก็คนเจ็บตอนนี้ตัวเลขมาแล้ว30ราย สุดระทึกฮะคนขับรถส่งอาหารเป็นลมคาพวงมาลัยพุ่งชนเครื่องบิน ในเม็กซิโก ผู้โดยสารเครื่องบินโดยสารนะฮะ อีวา แอโรบัสนะครับตกใจทั้งลำเมื่อจู่ๆมีรถบรรทุกอาหารพุ่งชนท้าย จนนะครับเครื่องสั่นขณะที่กำลังเตรียมพร้อมจะเดินทางออกจาก เม็กซิโกไปยังฝั่งของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ออสเตรเลียก็สั่งแบน TikTok แอปพลิเคชันของจีน จากอุปกรณ์ของรัฐอีกประเทศหนึ่ง รัฐบาลออสเตรเลียสั่ง ห้ามให้ TikTok แอปพลิเคชันยอดนิยมในอุปกรณ์ของรัฐบาลอีกประเทศหนึ่งนะครับตามหลังสหรัฐอเมริกาแคนาดาและก็นิวซีแลนด์ สัญญาณการแบ่งฝ่ายกำลังเกิดขึ้นเพื่อที่จะเล่นงานจีนเป็นสำคัญ ในขณะที่ญี่ปุ่นเปิดตู้อัตโนมัติขายเนื้อหมีนะครับของดีประจำจังหวัดอาคิตะนะครับ ตู้ขายของอัตโนมัตินะฮะของญี่ปุ่นซึ่งจำหน่ายสินค้าหลากหลายประเภทเมนูต่างๆเมนูใหม่ก็คือเนื้อหมีหมาซึ่งก็แปลกดีเหมือนกันในขณะที่ฟินแลนด์ ได้เป็นสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตในขณะที่รัสเซียก็หึมนะขู่จะเสริมกำลังชายแดนนะฮะตะวันตกเพิ่ม ฟินแลนด์จะกลายเป็นสมาชิกของนาโตและสมาชิก นาโตชาติที่31ท่ามกลางคำเตือนของรัสเซียที่ขู่จะเสริมกำลัง ตามชายแดนด้านตะวันตกซึ่งกลยุทธ์นี้ทางฝั่งของนาโตเพื่อต้องการจะบีบรัสเซียให้มากขึ้น ในเชิงปรากฏการณ์สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีความพยายามจะบีบรัสเซียให้มากขึ้น มีการประจำอาวุธนิวเคลียร์นะครับเพื่อ ทำการเตรียมตอบโต้รัสเซียรัสเซียก็จะประจำการอาวุธนิวเคลียร์เช่นกันนะ ที่เบลารุสในฝั่งของยุโรปเนี่ยประจำการเรียบร้อยขู่จะเล่นงานรัสเซียนะครับในขณะที่รัสเซียจะประจำการนะที่เบลารุสนะฮะพวกนาโต้สหภาพยุโรปก็ขู่จะเล่นงาน นะครับเบลารุสจะโจมตีเบลารุสนะฮะในขณะที่มีการออกหมายจับวลาดาเมียปูตินนะเพื่อเล่นงานปูตินนะในขณะที่มีสงครามที่เกิดขึ้น นะสงครามที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้บักมุดก็กลับกลายเป็นของรัสเซียเพิ่มขึ้นพื้นที่ต่างๆตอนนี้ก็ปรากฏว่า ยูเครนอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากในขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงเกิดความแตกแยกอย่างต่อเนื่อง สหรัฐอเมริกายังคงเดินหน้าที่จะแบ่งแยกจีนนะครับด้วยการสนับสนุนไต้หวันหลักนี้เรียกว่าการแบ่งแยกแล้วปกครองการแบ่งแยกและปกครองเนี่ยก็ทำการจำหน่ายอาวุธให้กับไต้หวันอย่างเต็มรูปแบบเพื่อให้ไต้หวันนั้น ไปรบกับจีนเขาเรียกว่าเอาศัตรูรบกับศัตรูในขณะที่จีนเองก็มีการเจอกับอดีตประธานาธิบดีไต้หวัน นะครับที่จีนจะสนับสนุนขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปในช่วงเวลาใกล้เคียงกันแต่ ประเด็นที่น่าสนใจคือสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปนะครับกลุ่ม OPEC Plus นะฮะซึ่งนำโดยซาอุดิอาระเบียและรัสเซียก็ได้เพิ่ม นะฮะราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นเมื่อวานนี้ก็5ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลคราวนี้ขึ้นอีก6ดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะฮะต่อบาร์เรลนั่นหมายความว่าตอนนี้ประเทศฝั่งสหภาพยุโรปไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาอังกฤษเยอรมนีจะต้องเจอพิษ นะครับ จากอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นประกอบกับ ชาติฝั่งซ้ายฮะไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียไม่ว่าจะเป็นอินเดียนะฮะบราซิลแล้วก็อีกหลายประเทศโดยเฉพาะแอฟริกาทั้งหมด เลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาส่งผลทำให้ตอนนี้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาอ่อนค่านะตอนนี้ถ้าเงินไทยไปแลกก็ 34.2 บาทซึ่งสูงมากนะสูงในประวัติการปกติก็อยู่ที่ประมาณ 30 31 32 ไม่เกินนี้ คราวนี้สหรัฐอเมริกาอ่อนค่าทำให้ทางเงินไทยเนี่ยแข็งค่ามากขึ้น นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ต้องยอมรับนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังถูกตอบโต้ด้วยสงครามเศรษฐกิจนะครับการส่งสัญญาณด้วยการโจมตียกเลิกเล่นงาน TikTok ซึ่งส่งสัญญาณเล่นงานจีน นะครับซึ่งมีอย่างน้อย4ประเทศ ส่งสัญญาณเล่นงานแอปพลิเคชัน TikTok ของจีนไปแล้วนั่นหมายความว่าฝั่งสหภาพยุโรปกำลังเปิดเกมอย่างหนัก เพื่อที่จะเล่นงานจีนและรัสเซียเป็นสำคัญนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานนำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ฟ้าบาสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน